นะฮะ Werewolf Style นะฮะอืมนะครับ โอ้ยดอกนี้สวยๆนะฮะ โอ้ยนะครับผมดวงตาหมาป่านะครับสวยจัด เก้าร้อยบาทครับเพื่อนๆ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ Channel นะครับ BKL นะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับผมนะเออ อ่านยังไงวะนะครับผมอ่านไม่ออกนะฮะอืมนะครับเข้าเกมเลยนะฮะ <laughs> นะครับผมก็นะอ่านออกแค่ of the Werewolf นะครับผมนะ Megaways นะครับเกมนี้สามารถซื้อ free spin ให้ด้วยนะนะครับผมมาดูอัตราการจ่ายก่อนเลยนะครับ เกมนี้นะครับบอกได้เลยว่าเล่นเป็นครั้งแรกนะ นะครับอืม มีตัว Y นะครับ อ๋อนะฮะ หมาเอ่อ เหมือนเอ่ออะไรไม่รู้ปะทะปะทะกับ werewolf อะนะครับปะทะกับหมาป่าอะเพื่อนๆ นะครับเกมนี้สามารถซื้อ free spin ได้นะครับผมก็เริ่มต้นขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับผมนะเกมนี้ก็จะอยู่ในค่าย PP นะครับนะก็จะพยายามหาเกมที่แบบว่าเออเพื่อนๆไม่เคยเล่นก็จะมารีวิวให้ละกันนะฮะเดี๋ยวผมจะซื้อ bet นะครับสิบห้าบาทนะครับผมในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทละกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะกันนะครับนะเวลาผมมาอัปเดตเกมอะไรนะครับจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม มาเดี๋ยวผมซื้อเลยนะนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเพื่อนๆนะโอเคนะครับคือเกมนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะครับผมนะก็เล่นเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมจะบวกหรือไม่บวกก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับ นะโอเคนะครับมาได้สิบ free spin นะครับเพื่อนๆ โอ้โห ได้มาปรามาหนึ่งตัวนะครับสิบแปดนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยได้วายว่ะเฮ้ย เออนะครับ เฮ้ยมันมีขีดพลังด้วยว่ะ นะครับโอ้ยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยนะครับไอตัวแรกจะตายแล้วเพื่อนๆ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ยบวกอีกหนึ่ง free spin นะครับอ๋อถ้าเข้าหมาป่าแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเราก็จะยึดไปเรื่อยๆนะครับจนถึงไอ้คนสุดท้ายตรงเนี้ยนะครับเพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่า เฮ้ยได้อะไรอ่ะเอาบวกอีกสอง free spin ครับเพื่อนๆ โอ้ยนะครับน่าสนใจนะฮะเกมนี้ เอาเลยฮะเขาอีกแล้วครับ เฮ้ยตอนนี้ผมไม่ได้สนเลยนะว่าผมได้ตังค์เท่าไหร่นะครับ นะผมสนอย่างเดียวเลยว่าผมจะต้องแบบว่านะค่ายตัวสุดท้ายแบบคนสุดท้ายให้มันแบบหมดเลยอะนะฮะ Werewolf Style นะฮะอืมนะครับ โอ้ยดอกนี้สวยๆนะฮะ โอ้ยนะครับผมดวงตาหมาป่านะครับสวยจัด เก้าร้อยบาทครับเพื่อนๆ นะครับคนที่สองก็โดนแดกไปดินะฮะอืม มาครับตอนนี้เรานะครับบวกมาอีกหนึ่ง free spin ครับ นะนะครับเรารับบทเป็นหมาป่านะครับวันนี้ เอา มา ฟันฟันฟันนะฮะ กดไปนะครับ อุ้ยน่าน่าเล่นนะครับ นะใครที่จะเล่นนะครับผมแนะนำเลยนะครับเกมนี้อยู่ในค่าย PP นะครับเพื่อนๆหาเกมไม่เจอสอบถามแอดมินด้านล่างนี่เลยนะครับ โอ้ยมาอีกแล้วนะครับ โอ้ยนะครับผมได้โบนัสบวกอีกสอง free spin อีกด้วยนะ นะครับผม น่าเล่นจัดจัดนะฮะ ไปครับ โอ้ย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 ยังไม่มีอะไรครับเพื่อนๆเอานั่นแหละนั่นแหละ ฟันโอ้โหนะครับตัวที่สองก็แตกไปแล้วดิ นะครับโอ้โหมานะครับเราจะกินหมดหมู่บ้านแล้วตอนนี้นะฮะ เรารับบทเป็นหมาป่านะครับเพื่อนๆบวกอีกหนึ่ง free spin นะครับผม เอานะฮะเฮ้ยอย่าบอกว่าบวก free spin เพิ่มอีกนะ มาดิ โบนัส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  นะครับ โบนัสเข้าสามตัวนี่สวยเลยนะ มาครับบวกอีกสอง free spin ครับเพื่อนๆ โอ้เป็นเกมดีนะนะครับ โอ้เป็นเกมที่เล่นครั้งแรกแบบครั้งแรกแล้วแบบโอ้ประทับใจเพื่อนๆนะ ถึงจะได้ตังค์ไม่เยอะนะครับก็น่ารุ้นอยู่นะครับเกมนี้ นะ scatter เยอะดีนะฮะเออนะครับแถมมาเยอะดีนะครับเพื่อนๆนะครับก็เข้าเรื่อยๆนะนะครับอาจจะแบบไม่ได้แบบว่าเข้าแบบเยอะเลยนะครับ นะแต่ว่ามันก็โอเคแหละนะครับดูแบบดูแล้วโอเคอ่ะเพื่อนๆเอ้านะครับโหโบนัสต้องสองตัว เอ้ยมานะครับโอ้โหเหลือหนึ่งรอบแล้วไอ้คนสุดท้ายจะไม่ตายเหรอ คนสุดท้ายไม่ตายว่ะ โอ้ยนะครับเสียดาย เอ้าหรือเปล่าหรือว่าตายวะโอ้นิดเดียวเองอ่ะ โอ้โหรอบนี้ big win ครับเพื่อนๆ โอ้โหหกร้อยบาทครับผม จบไปที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด บาทนะฮะ โอ้โหคนสุดท้ายอีกแค่ขีดเดียวเท่านั้นเองนะครับเราก็จะฆ่าตายแล้วเพื่อนๆ โอ้โหนะครับก็เสียดายนะฮะ เออนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อในราคา สามพัน ไปเลยป่ะ สามพัน บาทนะครับเบ็ดสามสิบเดี๋ยวขออนุญาตเล่นก่อนแล้วกันนะฮะ ปั่นล้างๆไปก่อนนะครับผม อ่านะฮะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ โบนัสเป็นปึ๊บปึ๊บ Y ปึ๊บสองสามสี่ห้าหก ปั๊บโบนัสมานะครับสิบห้าฟรีสามสามแบบนี้ โอเคนะครับเออนะครับผมพอเข้าใจอยู่นะฮะ ขออนุญาตปั่นล้างไว้ก่อนนะฮะ นะครับถ้าใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างคลิปเลยนะนะครับก็กดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับเพื่อนๆ นะสมัครฟรีไม่มีขั้นต่ำนะครับผมนะสมัครฟรีนะ นะเข้าไปดูเกมกันก่อนได้เลยนะครับหาเกมไม่เจอสอบถามแอดมินกันได้เลยนะครับผม โอเคจัดต่ออีก สามพัน บาทครับผม Werewolf นะฮะเออมา ไอ้เจ้าหมาป่านะฮะ สาม scatter นะครับรอบนี้ได้ free spin น้อยกว่าเดิมนะครับได้แปด free spin เอง โอเค อุ้ยอุ้ย ดอกแรกนะครับ ฟันมา เฮ้ยนะครับ โอ้โห เริ่มรอบนี้ผมว่าเริ่มเริ่มแล้วนะนะครับ โอ้โหมามามา อุ้ยโอเคนะครับผม คนแรกโดนแดกเข้าไปนะฮะ เราต้องกินอีกสามคนนะครับผม นะแต่ว่าไม่รู้นะถ้าเรากินครบสี่ตัวนะครับผมเราจะได้อะไรนะฮะเฮ้ยอย่าบอกว่ามี free free spin โอ้โหนะฮะ มาบวก free spin เพิ่มนะครับผมอีกสองรอบครับเพื่อนๆหนึ่งร้อยยี่สิบไปนะครับ free spin นะฮะ รอบนี้นะครับขอกำไรหน่อยเถอะอ่ะ โอ้ยนะครับยังได้กันอยู่ นะครับผม เอ้าโอ้โหนะครับดอกนี้สวยดีครับ โอ้โหนั่นแหละนั่นแหละนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบหกบาทครับเพื่อนๆเอ้ามาดิมาดิ มาครับ อ๋อรอบนี้ก็ได้ครับผม มาฮะตอนนี้เรานะครับผมกินคนที่สองเข้าไปแล้วนะครับ มาดินะครับ มา บวกมาอีกหนึ่ง free spin นะครับเพื่อนๆเราเหลือแค่สี่ free spin เองอ่ะนะครับ นะอุ้ยอุ้ยดอกนี้ฟัน โอ้ยฟันอีกรอบนึง นะครับถ้าเป็นกรอบทองมานะครับเราแน่นอนนะครับนะโดนแน่นอนนะครับโอ้โหเกือบหมดแล้วนะฮะ ตัวนี้นะครับโอ้ยหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสามบาทนะฮะ อุ้ยดอกนี้สวยครับผม ไป เต็มเต็มจอนะครับ big win อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ หนึ่งพันสองร้อยบาทครับผมอุ้ยจ่ายจ่ายกันข้างแพงนะฮะ นะอุ้ยภาพสวยด้วยนะนะครับผมเรื่องของเรื่องอ่ะ เฮ้ยนะครับเราเหลือแค่ตัวสุดท้ายนะครับกับสอง free spin เองนะครับ โอ้เราจะไปรอดอะไรวะ ไม่รอดหรอกนะครับน่าจะไม่ได้กินไอ้คนสุดท้ายเพื่อนๆนะครับคนสุดท้ายเราน่าจะไม่ได้ไม่ได้กินมันอะ เฮ้ยไม่แน่ครับผม หรือเปล่า โอ้โหจบจบ อีกแค่นิดเดียวนะฮะ นิดเดียวจริงๆนะฮะนิดเดียวจริงๆเพื่อนๆนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเรากินได้ครบสี่ตัวเราจะได้ฟีเจอร์อะไรออกมานะฮะนะซื้อ สามพัน ได้กำไรสามบาทนะฮะ นะก็ได้ทุนคืนนะ สามพันสาม บาทนะฮะเออ นะครับขออนุญาตเล่นไปก่อนนะครับ สี่พันห้าร้อย ไม่ได้นะฮะอืม เล่นก่อนเล่นก่อนแป๊บนึง นะครับปั่นล้างๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ นะสุดท้ายแล้วท้ายสุดเลยเพื่อนๆ โอ้ยดอกนี้สามร้อยนะฮะ มาครับ มาสุดท้ายแล้วท้ายสุดเลยนะ มาครับมาดูว่ารอบนี้นะครับจะบวกหรือเปล่าเอ้ากดไม่โดน โอเค มาแปด free spin เหมือนเดิมนะครับรอบนี้ มาดูกันนะครับว่าจะบวกหรือไม่บวก โอเคนะครับเราได้ werewolf มาหนึ่งตัว อ่า เอานะครับผมสวยอยู่ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เงินนะฮะ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับตอนนี้ อุ้ยอุ้ยยังได้ต่อนะฮะโอ้คนแรกแดกเข้าไปแล้วนะฮะ โดนกระโลนะฮะอืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ สวยๆ นะครับผมผมว่านะไม่ถึงตัวที่สามด้วยซ้ำนะครับดูทรงแล้วนะฮะ โอ้โหนะฮะ นะฟันค่อนข้างจะรุนแรงนะฮะอืม หมาป่าขย้ำเหยื่อ โอ้โหยังได้อยู่นะฮะ ฟึบโอ้ยตัวที่สองจะเข้าแล้ว นะครับตัวที่สองจะแตกแล้ว เอานะครับเรียบร้อยดินะฮะ โอ้โหนะครับเราเหลือแค่สาม free spin เองนะฮะถ้านับรวมๆแล้วนะครับ นะเป็นเกมที่น่าเล่นนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเราไม่โลภนะครับบอกได้เลยว่ากำไรแน่ๆนะครับเพื่อนๆนะโอเคโอเคนะฮะ ผมว่าน่าจะหมดแล้วแหละ โอ้โหนะครับผม มาดิ หมดแล้วนะครับผมไม่เหลือหรอก โอ้โหนะครับ รอบนี้ฟันมาสามดอกเลยนะฮะ โอ้โห เกือบเต็มแผง โอ้โหจบแล้วเพื่อนๆโอ้โหจบแล้วครับผมจบแล้วนะฮะ นะโอ้โหนะครับรอบนี้ขาดทุนไปดีครับผม นะโอเคไม่เป็นไรนะครับนะก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะน่าเล่นพอสมควรเลยนะครับใครที่พอจะมีทุนอยู่นะครับก็ไปลองเล่นกันได้นะครับนะซื้อ free spin สักร้อยหนึ่งก็ได้นะครับผมใครที่จะเล่นนะนะครับนะก็เริ่มต้นซื้อแค่ bet ละหนึ่งบาทนะครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับนะใครที่จะไปเล่นก็ไปลองกันได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ